ว่าแนวทางการแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนณเวลานี้นะครับอาจารย์ควรจะต้องทำยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยพอพอเป็นคดีความกันขึ้นมาเนี่ยมันเกิดอาการช็อกกันไปทั้งวงการก็คือทัวร์จีนหายไปเลยแบบนี้ครับควรจะต้องทำยังไงดี
จริงๆรัฐบาลจีนก็รู้นะ เราเราห้ามทัวร์ศูนย์เหรียญแบบนี้นะมันมันห้ามไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็ขอเงี้ยบอกบอกท่านจีนนะ อะไรที่มันถูกเกินไปเนี่ยบวกเข้าไปอีกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ป่ะ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ที่บวกขอให้บริษัทไทยได้รับเท่าแค่นี้
ครับ
ก็ว่าทำไม่ได้ยากอะไรจากหมื่นห้าเป็นอาจจะเป็นหมื่นแปดหมื่นเจ็ดอะไรว่าไปที่
ครับ
ค่ะ
เกินมาเนี่ยให้ทัวร์ไทยจะบ้าง
อืม
ครับ
ถูกไหมเขาจะไม่โขกมากเกินไปสองเราใช้กฎหมายไทยธรรมดากฎหมายควบคุมราคาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมหรือ ทุกร้านที่ทัวร์จีนเข้าเนี่ยให้ติดราคา
อืม บอกเลยจะได้ไม่ขู่ค่ะ
ถูกไหม ให้ติดราคานะ สามก็คือว่า สินค้าหลักๆที่เรารู้จักกันเช่นหมอนยางพาราสินค้าทองคำอะไรต่างๆพวกนี้นะ เมื่อทัวร์จีนเข้ามาเนี่ยนะ เป็นหน้าที่ของการท่องเที่ยวที่จะต้องพิมพ์ราคามาตรฐาน เป็นภาษาจีน
อืม
ครับ
ให้เขาอ่าน
ค่ะ
เขาจะไปเทียบว่าราคาที่เขาซื้อเท่าไหร่
ครับ
เราจะได้ต่อรองกับใครได้ไง
อืม
นะก็เหมือนที่เรามีมาตรฐานของไทยว่า สินค้าในตลาดต้องติดราคา ที่คนไทยทำไมคุณบังคับทำได้อะ
ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมไม่ใช่กับจีนบ้างอ่ะ
อืม
มันก็ง่ายๆอยู่แล้วมันมีมันมีกฎหมายอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ฟังดูอย่างนี้ก็คือไม่ต้องไปยกเลิกอะไรที่เขาซื้อทัวร์ไว้แล้วแค่เข้าไปจัดการให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง
ก็ก็ไม่จำเป็นนะนะ เออก็แค่นั้นเอง
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะกฎหมายคุมราคามันก็มีอยู่กฎหมายติดประกาศราคาสินค้าก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็คือต้องเป็นหน้าที่ของจีนที่เขาปก ต้องปกป้องนักท่องเที่ยวของเขาเองด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตัวตัวนี้มันเป็นการร่วมมือกันระหว่างทัวร์จีนนะบริษัททัวร์จีนบริษัททัวร์ไทยนะ
ค่ะ
บริษัททัวร์จีนเนี่ยรัฐบาลจีนเขาก็รู้นะก็ขอรัฐบาลจีนนะว่าเออขอเพิ่มราคาทัวร์แบบนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขอบริษัทไทยซะ
ค่ะ
นะส่วนบริษัทไทยก็บอกว่า คุณไม่ควรที่จะขายของเกินมาตรฐานเท่าไหร่
ครับ
ให้ใช้มาตรฐานสนามบิน
ครับ
อืมค่ะ
นอกสนามบินเท่านี้สนามบินเท่านี้ก็ใช้มาตรฐานสนามบิน
ครับ
ค่ะ
ก็ได้